สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสกาย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Ghost Windows นะครับ Ghost Windows ก็จะมีข้อดีก็คือ ใช้เวลาในการลงน้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้โปรแกรมพวกนี้กลับคืนมาด้วยนะครับ โปรแกรมที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เรา backup ไว้นะครับ สมมุติถ้าเราไปลง Windows ใหม่อะไรอย่างนี้ โปรแกรมพวกนี้เราก็จะได้ลงใหม่นะครับ ต้องเสียเวลาลงอีก ใส่แผ่นเสียเวลา โอเคครับ สิ่งที่เราต้องเตรียม ก็จะมีโปรแกรม onekey ghost นะครับ หาโหลดได้ที่ Google เลยนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็ให้เปิดขึ้นมาครับ โอเคนะครับ ให้มาที่ Backup ก่อนเลยครับ เพื่อให้เราสร้างไฟล์ Ghost ไว้นะครับ ก็ให้เลือกไดรฟ์ C เซฟไว้ เอาเป็นไดรฟ์ D นะครับ ปลอดภัยที่สุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวกดเซฟ แล้วก็กด yes นะแล้วก็กดอีกครั้งให้เครื่อง restart แล้วก็จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ให้มันทำกระบวนการของมันเองเลยนะครับ โอเคครับ สมมุติถ้าเราสร้างไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้คอมพิวเตอร์ไปสักพักอะไรอย่างนี้นะครับ เกิดมีไวรัสอะไร หรือว่าอยากกลับสู่สภาพคงเดิมแล้วก็ให้ติ๊กที่ Restore ครับ แล้วก็เลือกไดรฟ์ C นะครับ กด Open เปิดไฟล์ที่เราเป็นไฟล์ Ghost ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ทำไว้ครับ แล้วก็กด Open กด Yes ไปนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ใครสงสัยอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วครับ ไปแล้วครับ